เห็ดไข่สองดอกทุกคนสามดอก มาจากจี้ป่นสู่ สู่ เอฟ ซี กิน อย่าหัวควนนะทุกคน นางมักหมักเห็ดไข่จี้ป่น ครับข้าวเที่ยงเขาก็ได้ละทุกคน นี่ บ่ได้ยากเลย ป่น ปลาซุปหน่อไม้ถูกทุกคนแล้วก็สิป่นเห็ดไข่สองดอกสู่กิน ป่นให้เบิ่งก่อนสองดอกก็สิป่นให้เบิ่งทุกคนนะเฮ้อ มักอะไรกินอันนั้น ทำผิดก่อน อย่าหัวขวดนาตาลีทุกคน เห็ดไข่สองดอก ไปหามื้อเช้านั่นแล้ว หากเท้าเอาลงในอ้าดอกนี่ก็พอดีแซ่บนั่นดอกน้อยๆนี่ ไปหาได้สองสามดอก ป่นให้เบิ่งเฮ้อบ่ว่ากันได้ทุกคน บ่อนมันออกหลายก็หลายทุกคนที่ไข่นะบ่อนน้อยก็น้อย มันบ่ได้น้อยนะผู้บักหลายๆผู้ ตำมันเข้ากันก่อนจังปรุงก่อนทุกคน อาหารเที่ยงนาตาลีมื้อนี้นะ กินไปทุกคน กินไปแซ่บไปอ้ายแมงวันบ่อยนะ มีหยังก็กินไป กินไปแซ่บไปนัวไปแนวเฮามักอะทุกคนกินไป ใส่บ่วง อันป่นปลานั่นก็เอาในตู้เย็นนั่นล่ะ <laughs> ซุปหน่อไม้ก็ในตู้เย็นนั่นแหละทุกคน เอามาอุ่นเอา อุ่นไว้ มาอุ่นเอา มันหาบ่ทันเด้ น้ำปลาแดก นาตาลีหาบ่ได้ลงอัน อัน งานสังฆทานนำเขาบ่ได้ไป นางขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านนำใบนำหมู่นำคนจักเป็นหยังขี้คร้านเว้า ขี้คร้านเว้านำผู้นำคน มีคนขี้คร้านเว้าเนี่ยนาตาลีทุกคน ซีมึงดู อ้าโธ่คักขนาด แล้วเด้อกับข้าวเที่ยง ป่นเห็ดไข่ ซุปหน่อไม้ป่นปลา เสือ เสือเฉพาะปานลิงนุ่งเสือทุกคน ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกหมองทุกบอนกะล่างไหลมาคือเก่า เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละคนแต่ละหมองแต่ละบอนทุกคนเอ้ยมาเด้อกินข้าวเด้อทุกคนทุกคนคุณพี่คุณเอื้อยคุณป้าคุณลุงกินข้าวกับนาตาลีเด้อยายเอ้ยมากินข้าวเด้อ เบิดทุกคนทุกคนทุกหมองทุกบอนหั่นแหละ ป่นเฮ็ดไข่ได้ป่นเฮ็ดไข่ได้มันนี่ก็หลายๆเติบนี่นะพอดีอิ่มได้นี่ นาตาลีนั่นคันคนเอิ้นกินข้าวเลยดีใจทุกคน ดีใจมากเลย อันป้านที่ว่านั่งนาบูดอยู่แล้วบ่เอิ้นนะฮึ อันเขามองหันเฮาอยู่เขาบ่เอิ้นเขาไปเอิ้นผู้อื่นป๊าดโธ่ เฮาก็มิ่งกูแล้วเฮาก็คิดว่าเออเฮาบ่มีคุณค่าแล้วก็จบหั้นนะบ่ว่าหยังดอก ก็มีแต่สู้ไปสู้ไปทำไปทุกคนคนเฮา อย่าไปว่าให้เขา เขาบ่เอิ้นก็เฉยอยู่ อือฮึ ครับ บักแตงน้อย คิดไปคิดมาไปมองมันกระจกของตู้เย็นมันคือมีแนวกินอยู่นะ อืม อาหารเที่ยงเขาก็แซ่บขนาด อืม ของหมัก ไปหาเมื่อเช้านี่โคกโนนนายายแตว แต่ว่าเป็นคลิปสั้นยังบ่ได้เอาลงเด้อมันมันมีสองดอกก็เลยบ่ถ่ายคลิปยาวหั้นนะ ขอบคุณคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกทุกคนกับพี่ที่ว่าตัวหนังสือเป็นมันเป็นตัวหนังสือสีเทาๆแบบนี้เด้ เทาๆจริงทุกคน <laughs> เทาคือพาทิพเขาเนี่ย เพิ่นก็ดูย้อนหลังเพิ่นน่ะบัดนี้ก็ดูย้อนหลังอีกแล้วเพิ่นน่ะบ่ทันเพิ่นน่ะขอบคุณคุณหลายบ่เป็นหยังค่ะคุณ คุณพี่คุณเอื้อยก็บ่คุณพี่คุณละบ่าวคุณอาบ่เป็นหยังเด้อว่าดูดูย้อนหลัง ค่าเวียกค่างานก็บ่เป็นหยัง ที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณคุณหลายๆ อืมแซ่บคักทุกคน ขอเล่าป่นเห็ดป่นเด้อความนางหมักป่นเห็ด แซ่บแฮงขนาดข้าวก็มักอันนี้มักแตงน้อย อืม อืม กับแกงสวนเฮา ยำบ่ได้นัวบาดนั่นปลูกนั่นเด้ปลูกละข้างคอกไก่ จำได้ชองสามคำยังบ่เบิดทุกคนยังหลายอยู่หลาย เริ่มมากินน้ำกันอิ่มอยู่ ป่นปลาแต่มื้อนั้น อืม ความแซ่บความนัว ทั้งมือตอนบ่ายจะออกทางพลา พอหมอกะ ทำงานหมอก็บ่ว่าง โว้ย บาดโธ่ จำได้เถิดยังบ่เบิดทุกคน อันนั้นตอนนี้เล่าว่าบักเนี่ยพักยังหูบ่ พักขม นุ่มว่าอะไร ฮะ คนเฮานะถูกทุกคน บ่ได้กระสู่ สำหรับคนที่มัก มักสู้มัก มักได้มักดีคือนาตาลีพอล่าสู้ชีวิต สู้จนได้ ประสบสำเร็จ ทางนาตาลียังบ่ประสบยังบ่ประสบ ยังตกโศกอยู่ ยังตกอันบวกตกหลุมอยู่ แซ่บขนาดทุกคน ครึ้มผ้าครึ้มฝนบัดนี้ คนเฮาทุกคนอิหยังอิหยังก็บ่ชนะดีเนาะความดี ความดีแล้วมี มี มี คิดให้ความสบายใจว่าซั่นซะโอ้ยแมงวันตอม โทษเด้อว่าถ้ามันนัวจับยังบ่เบิดอยู่เพิ่นสิจบคลิปความดีความงามคนเฮานะนาตาลีคือคืออันสงสารคนนะว่าคนเฮามึนตามองๆทุกคนมึนตามองๆว่าสิว่าสิไปให้สิไปด่าบ่ได้นางคิดอีดูสงสารนางบ่ได้นะคือนางเห็นคนนั้นขอทานนี่ให้เบิดต่างแต่ว่าขอทานจะเอาเงินหาบ่มื้อนะมื้อนั้นนาตาลีเอาเงินให้คนขอทานในตลาดทางพุ่นทางบ้านดงดอกไม้ให้เป็นเงินเงินบาทห้าบาทหรือว่าห้าบาทนี่แหละบ่เอาไปปรุงไว้บ่เอาว่ามันน้อยอันนั้นก็แล้วแต่บางคนเขาก็ไปเอาคืนอืมแซ่บทุกคนกินไปนำจุ่มไปนำทุกคนแซ่บอาหารแบบลาวๆกินยามใดก็แซ่บยามนั้นป่นเห็ดมานี่ของมักนางเลยผัดได้หน่อยทุกคนอืมทุบจะไม่บ่ได้กินเลยมาแต่ว่าเขาใส่ตู้เขาก็มาอุ่นเนาะดิไผพามาขอนี่บอกอืมความแซ่บความนัว จะได้ขอขอบคุณคุณลาเด้อพี่ทุกคนทุกหม่องทุกบอนที่ยังเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า ตอบคอมเมนต์ก่อนเด้อ บางคนเพิ่นก็ว่า รักนะ บางคนก็ว่าฮักคือพี่คือน้องขอบคุญคุณหลายๆเด้อบางคนก็เป็นห่วงเป็นใยบางคนก็ว่า ติดตามแล้วบ่ได้ข้ามโฆษณาขอบคุญคุณหลายๆ ลืมไปนำบ่ว่ากันเด้อคิดพ้อจั่งสิเว้านำหลังอีก แซ่บแฮงทุกคนเด้อป่นเห็ดสองดอกนะครับพอจนถ้วยเหลื่อมมากๆ สำหรับนาตาลีนะ อันยังยิ้มออกอยู่นะกินมื้อนี้ชูมื้อกินมื้อนี้ชูมื้ออื่นเบิดมื้ออื่นมันยังมื้อฮือ อืม ยิ้มเอาในใจนี่แหละ ยิ้ม บอกไปมาบอกไปมาพน้ำตาจะออก กินไปสู่ไปยุ่ม สู่ไปยุ่มกินมื้อนี้ยังมื้ออื่นกินมื้ออื่นมันยังมื้อฮือ หักแต่ว่า หักแต่ว่าอย่าท้อ พอแล้วบ่ต้องว่าเว้าแล้วน้ำตาจะออก พ้อกันใหม่ทุกคน สู้ๆชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะทุกคนไผก็ได้ เพื่อความอยู่รอด สู้ถึงมองก็ได้สู้บ่ถึง <laughs> สู้ถึงมองก็ได้สู้สู้บ่ถึงมองก็คือเก่า คือนาตาลีจักเป็นหยังเฮาก็พยายาม พ้อกันใหม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ว่าที่เบิ่งที่ชมนาตาลีที่ว่าบ่ข้าม โฆษณาที่บ่ถิ่มบ่ปะที่ฮักที่แพงคือพี่คือน้องเพิ่นเว้าเนาะ ไผมาโคะสองเทื่อสาม